ตามข่าวที่น่าสนใจกันต่อตัวย่อที่เขียนว่าอสรจอาจจะไม่ค่อยคุ้นกับเราเท่าไหร่แต่อสรจนี้ย่อมาจากคำว่าอาสาสมัครที่ดูแลเรือนจำนะคะก็เดี๋ยวจะได้คุยกันในเรื่องนี้เพราะว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ยบอกว่าตอนนี้เขาเตรียมอาสาสมัครที่ดูแลเรือนจำดูแลความปลอดภัยจ่าเอ็มนะคะจ่าเอ็มนี่ก็คือคนที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะอยู่ไม่ไกลจากที่ News One ของเราเนี่ยย่านถนนสิบสามห้างเนี่ยนะคะแถวแถววัดบวรเนี่ยแหละกรณีของลิมกิมยาที่เขาสังหารลิมกิมยาคืออสรจเนี่ยนะคะเขาก็จะเตรียมมาสำหรับการดูแลความปลอดภัยจ่าเอ็มในเรือนจำพิเศษกรุงเทพพร้อมกับสั่งอธิบดีผู้บัญชาการ เรือนจำนะคะเช็คคู่อริของจ่าเอ็มด้วยนะคะ วันนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะคะก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีของนายเอกลักษณ์แพรน้อยหรือว่าจ่าเอ็ม อายุ สี่สิบเอ็ด ปีอดีตทหารนาวิกโยธินของกองทัพเรือปัจจุบันถูกออกจากราชการนะคะเป็นผู้ต้องหาก่อเหตุยิงในลิมกิมยาอายุ เจ็ดสิบสาม ปีอดีตสสฝ่ายค้านของกัมพูชาว่าตอนนี้ทราบว่ายังไม่มีการนำตัวจ่าเอ็มเข้ามาที่เรือนจำซึ่งหากว่าส่งมาก็จะมีการนำตัวไปคุมขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพซึ่งผู้ต้องขังทุกคนมีการดูแลความปลอดภัยนะคะสำหรับในกรณีของจ่าเอ็มเรือนจำต้องประเมินก่อนแต่สิ่งแรกที่อยากจะให้เห็นในเรื่องของการดูแลความปลอดภัยในเรือนจำนอกจากมีพัสดีแล้วก็ยังมีอาสาสมัครที่ดูแลเรือนจำซึ่งเรียกว่าอสรจที่ได้รับการฝึกมาเป็นอย่างดีโดยจะดูเรื่องความเจ็บป่วยครอบคลุมไปถึงความปลอดภัยของผู้ต้องขังในเรือนจำรวมไปถึงมีกล้องวงจรปิดตามพรบการป้องกันและปราบปรามการกระทำให้สูญหายโดยที่จะมีการมอนิเตอร์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วเรือนจำเนี่ยนะคะก็ยังมีระบบการประเมินอย่างเช่นผู้ต้องหามีคู่อริหรือไม่และผู้ ผู้คุมนะคะที่ราชทัณฑ์เนี่ยก็ต้องเป็นสัญชาติเดียวกันซึ่งก็ได้กำชับไปยังอธิบดีกรมราชทัณฑ์และผู้บัญชาการเรือนจำพอถามว่าคดีนี้เนี่ยเหมือนเป็นการจ้างเรือนจำจะมีมาตรการในการป้องกันการฆ่าปิดปากอย่างไรพันตำรวจเอกทวีบอกว่าอย่างที่บอกไปว่าเรามีมาตรการในการป้องกันรวมถึงมาตรการการข่าวในการดูแลผู้ต้องขังยืนยันว่าเรื่องของการดูแลความปลอดภัยทางเรือนจำมีมาตรฐานเป็นสากลส่วนความกังวลว่าจะมีการตัดตอนซึ่งส่วนใหญ่เกิดขึ้นภายนอกเรือนจำนั้นก็ต้องขอบคุณข้อกังวลต่างๆซึ่งหากเป็นกรณีลักษณะอย่างนี้ตำรวจจะต้องมีการดูแลเป็นพิเศษค่ะ